ไทยตูนอยากเล่า เรื่องผีจับยาบ้าโดยแดนสุดสาคร ตายมานานแล้วครับผู้หมวดถูกฆ่ารัดคอตายมาไม่ต่ำกว่าสองวันโหดเหี้ยมจริงๆจ่าเอาศพขึ้นรถไปโรงพยาบาลได้เลย จะได้ให้หมอชันสูตรให้แน่อีกที ผู้หมวดผลการชันสูตรสรุปว่าขาดอากาศหายใจและก่อนตายได้เสพยาเสพติดเข้าไปมากยาเสพติดเหรอ จ่าสืบค้นประวัติผู้หญิงคนนี้มาให้ผมหน่อย ครับตำรวจเริ่มตามหาที่มาที่ไปของหญิงสาวรายนี้ หมวดครับเธอเคยเป็นเมียเก็บของผู้ต้องสงสัยค้ายารายใหญ่ครับได้เรื่องละ ผมว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกัน ผู้หมวดทำอะไร มาจุดธูปบอกศพก่อนเพื่อให้เราทำงานให้สะดวก ผมและทีมงานกำลังจะคลี่คลายคดีนี้เพื่อหาคนผิดมาลงโทษถ้าวิญญาณคุณรับรู้ขอให้ช่วยให้ผมคลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็ว ขณะนั้นเองก็มีลมพัดวูบหนึ่ง ทำให้ทั้งหมดถึงกับนิ่งไป เสียตำรวจเจอศพนางแก้วแล้ว แล้วทำไม แล้วเขาจะสืบมาถึงเราไหม เอ็งจะกลัวไปทำไมไปที่ข้ามจังหวัดอย่างนั้นตำรวจมันไม่รู้หรอกเสียเมี่ยงพูดเช่นนั้นทำให้ลูกน้องสบายใจ เสียเมี่ยงเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ตำรวจไม่สามารถเอาผิดได้สักที และวันนี้ก็เช่นกัน ขณะที่กำลังส่งยาเสพติดอยู่นั้น เสียตำรวจมา เฮ้ยเปลี่ยน เมื่อตำรวจมาถึง มีอะไรเลยครับคุณตำรวจ ผมขอค้นร้านอาหารของคุณหน่อย เชิญครับ ไม่เจออะไรเลยครับหมวด เป็นไปได้ยังไง เป็นไงบ้างหมวดเจออะไรไหม เออต้องขอโทษเสียด้วยนะครับ ไม่เป็นไรหมดธุระแล้วจะไม่หมวด ครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อน <laughs> ตำรวจจะมาทำอะไรเราได้ คำว่าเปลี่ยนของเสียเมี่ยงคือ การเปลี่ยนแปลงการส่งมอบยาเสพติดเป็นร้านอาหาร ด้านผู้หมวดยุทธเจ็บใจเป็นอย่างมาก รู้ทั้งรู้แต่ทำอะไรมันไม่ได้ ต้องได้สิคะ ฉันจะช่วยคุณอ๋อ ไม่ต้องกลัวฉันหรอก ฉันอยากให้คนชั่วอย่างเสียเมี่ยงชดใช้กรรม เออ คุณเป็นผีแล้วคุณจะช่วยผมยังไง ฉันจะบอกข้อมูลตอนที่มันฆ่าฉันให้ผู้หมวดฟัง ฉันเป็นสาวบาร์แห่งหนึ่ง คืนวันหนึ่งเสียเมี่ยงไปเที่ยวที่นั่น เสียเมี่ยงกับฉันก็เริ่มรู้จักกันตั้งแต่วันนั้น เสียขา หนูนี่ถูกใจเสียจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาเสียเมี่ยงก็มาหาฉันทุกวันจนฉันเป็นที่ไว้วางใจของเสีย วันนี้เสียจะพาไปเที่ยว วันนั้นเสียเมี่ยงพาฉันไปส่งยาเสพติดด้วย ฉันเห็นกระบวนการทุกอย่าง จนวันหนึ่งการส่งยาเสพติดของเสียเมี่ยงล้มเหลว ลูกน้องของเสียถูกจับและเสียเกือบถูกเปิดโปงและมีคนคิดจะกำจัดฉัน จึงยุยงเสียเมี่ยงให้เข้าใจฉันผิดหาว่าฉันเป็นสายให้ตำรวจแล้ววันหนึ่ง นางแก้วเอ็งบอกมานะว่าเอ็งเป็นสายตำรวจเปล่านะเสียหนูไม่ได้เป็นอย่างที่เสียว่านะ ไม่สารภาพใช่ไหม งั้นตายซะ อย่าเสียปล่อยหนูไปเถอะเสียเมี่ยงเอาเชือกรัดคอฉันจนตายและสั่งลูกน้องเอาฉันไปทิ้ง ไอ้เสียเมี่ยงมันโหดเหี้ยมจริงๆวันพรุ่งนี้เสียเมี่ยงมันจะส่งยาครั้งใหญ่ อ้าว หายไปแล้ว หมวดยุทธรีบโทรไปสั่งลูกน้องทันที จา นำกำลังไปตามที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะไปรอที่นั่น ลุยเลยจอ เสียตำรวจบุกมาอีกแล้ว เหมือนเดิมปล่อยมันมาเปลี่ยนซะ ผมขอค้นร้านของเสียหน่อยนะครับ คุณมีหมายค้นหรือเปล่า นี่ครับ จาค้น ครับ เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ผู้หมวดไม่เจอครับ เออทางนี้ก็ไม่เจอครับ แก้วปรากฏตัวให้ผู้หมวดเห็นอ๋อแก้ว ผู้หมวดตรงนี้มีห้องลับค่ะ จา ไปตรวจดูตรงนั้นสิ ครับ เมื่อหมวดยุทธชี้ไปตรงห้องลับที่ซ่อนไว้ หน้าของเสี่ยเมี่ยงเริ่มจ๋อยและแสดงทีท่ากังวลออกมาให้เห็น ผู้หมวดครับตรงนี้มีห้องลับครับ เปิดเลย เสี่ยเมี่ยงได้ยินดังนี้ก็อยู่ไม่ได้ เฮ้ยลุยเลยเสี่ยลูกน้องชักปืนมายิงสู้กับตำรวจ ไม่นาน เวรกรรมก็ตามทันเสี่ยและลูกน้องเพราะถูกตำรวจยิงตายหมด เรื่องอู่ช่างแก้วโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา ช่างแก้วเป็นชายวัยสามสิบเศษๆเคยเป็นเด็กฝึกงานอยู่ในอู่รถตั้งแต่เล็ก จึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องยนต์เป็นอย่างดี มาเมื่อสองปีก่อน เขาได้รวบรวมเงินก้อนหนึ่งมาลงทุนเปิดอู่เป็นของตัวเอง ด้วยอัธยาศัยดีที่มีต่อลูกค้าทำให้อู่ช่างแก้วมีลูกค้ามาใช้บริการมากมาย วันหนึ่งขณะที่ช่างแก้วกำลังง่วนอยู่กับงานในอู่ก็มีรถเก๋งคันหนึ่งวิ่งมาจอด สวัสดีครับเสียเอารถมาเช็คเหรอ เปล่าโอ้มีธุระอยากคุยด้วยสักหน่อยช่างพอมีเวลาว่างไหม ได้ครับเสียมีอะไรก็เชิญเลย พูดกันตรงๆเลยนะว่าอยากได้ที่ตรงนี้ช่างจะขายเท่าไรก็บอกมา เสียใจด้วยนะครับอู่เนี้ยผมไม่ขาย ทำไมล่ะ อู่นี้เหมือนมือเหมือนเท้าของผมถ้าขายให้เสียไปก็เท่ากับตัดมือตัดเท้าตัวเองและผมจะเอาอะไรมาทำมาหากินล่ะครับ ช่างก็ไปหาเปิดอู่ใหม่ก็ได้นี่หรือไม่อย่างนั้นก็อยู่เป็นหัวหน้าช่างที่นี่ก็ได้ ว่ามีโครงการจะขยายอู่ให้มันใหญ่กว่านี้อีก อู่เนี้ยผมสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมผมรักมันมากผมไม่ขายให้ใครหรอกผมขอตัวก่อนละครับเดี๋ยว เอาอย่างนี้ก็แล้วกันช่างลองคิดดูก่อนสักสองสามวันและอัวก็จะให้เด็กมาติดต่ออีกทีนะ พูดแล้วเสี่ยคนนั้นก็ขับรถแล่นออกไป ตื้อจริงๆ อีกสองวันต่อมาก็มีชายฉกรรจ์คนหนึ่งมาติดต่อช่างแก้ว เสียวิบูลย์เจ้านายผมให้ผมมาถามเรื่องอู่ว่าช่างจะตกลงขายไหม ฝากบอกเสียเขาด้วยว่าผมไม่ขาย ที่จริงช่างน่าจะขายขายให้เสียเขานะรับรองว่าเสียเขาต้องให้ราคางามแน่แน่ จะให้ราคางามแค่ไหนก็ช่างผมไม่ขายคุณกลับไปซะเถอะอย่าเสียเวลาอยู่อีกเลย ช่างไม่น่าขัดใจเสียเขาเลยเดี๋ยวก็ลำบากทีหลังหรอก เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะเปล่าเปล่าผมกลับละจะรีบไปบอกเสียเขารอฟังอยู่ ตั้งแต่ช่างแก้วยืนยันปฏิเสธการขายอู่คราวนั้นแล้ว คนของเสียวิบูลย์ก็ไม่เคยย่างกรายเข้ามาที่อู่อีกเลย ขณะเดียวกันกิจการของอู่ก็เริ่มก้าวหน้าไปด้วยดี และพลอยทำให้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวของช่างแก้วดีตามไปด้วย ทำการบ้านซะนะลูก ช่างแก้วตั้งใจอย่างมุ่งมั่นที่จะทำกิจการอู่ของแกให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้า ต้องทำให้ได้ เขาคิดอยู่เสมอว่าถ้าลูกชายจบม หก แล้วก็จะส่งเข้าเรียนโรงเรียนช่างกล จบออกมาอีกทีก็จะคุมกิจการอู่ต่อไป ทำการบ้านเสร็จหรือยังอะลูกเดี๋ยวจะได้กินข้าว เสร็จแล้วครับพ่อ ช่างแก้วอยู่หรือเปล่าช่วยดูรถให้หน่อย ใครนะมาเรียกค่ำๆมืดๆรถเขาคงเสียน่ะเดี๋ยวพี่จะออกไปดูหน่อยกลอยกับลูกกินข้าวกันก่อนเถอะนะไม่ต้องรอพี่หรอก พอช่างแก้วคล้อยหลังไปสักครู่กลอยก็ผละไปในครัวหมายจะยกสำรับกับข้าวมาทานกับลูก กินก่อนดีกว่า แต่เธอก็ต้องสะดุ้งขึ้นสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่อู่หลายนัดติดๆกัน พอหายจากอาการตกตะลึงกลอยก็นึกสังหรณ์ใจขึ้นมาทันที พี่แก้ว เมื่อเธอวิ่งออกมาที่หน้าบ้านก็ทันได้เห็นชายฉกรรจ์สามคนโดดขึ้นรถปิกอัพขับออกไป และเมื่อก้มลงมองที่พื้นกลอยก็ใจหายวาบเมื่อเห็นช่างแก้วนอนฟุบจมกองเลือดตัวเองอยู่ใกล้ๆกับที่เธอยืนพี่แก้ว กลอยตกใจจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่มองศพสามีไปร้องไห้ไปโธ่ลูกแม่ จากการชันสูตรพลิกศพ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าช่างแก้วถูกคนร้ายจ่อยิงด้วยปืน สิบเอ็ด มอมอ เข้าบริเวณศีรษะทั้งหมด ส่วนคนร้ายหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล สาเหตุการยิงกันครั้งนี้ตำรวจได้แต่เพียงสันนิษฐานว่าเป็นการขัดผลประโยชน์กันและได้เร่งสืบหาตัวคนร้ายต่อไป ตั้งแต่ช่างแก้วตายไปกิจการอู่ก็ซบเซาลง ภาระที่ต้องเลี้ยงดูและส่งเสียลูกทำให้กลอยตกลงขายอู่ทันทีเมื่อเสียวิบูลย์ส่งคนมาติดต่อเป็นอันว่าตกลงตามนี้นะ ในที่สุดอู่นี้ก็เป็นของเสียจนได้นะครับแน่นอน ลงว่าอัวอยากได้อะไรแล้วก็ก็ไม่มีคำว่าผิดหวัง แล้วเสียจะจัดการกับอู่นี้ต่อไปยังไงดีล่ะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปลี่ยนชื่ออู่ซะก่อนเดี๋ยวอีกไปตามช่างให้มาเขียนป้ายชื่ออู่ใหม่ด้วย ครับเสีย คนของเสี่ยวิบูลย์รับคำและขับรถออกไปไม่นานก็กลับมาพร้อมช่างเขียนป้ายคนหนึ่ง ตกลงกับเสี่ยเอาเองก็แล้วกัน จะคิดเท่าไหร่ก็บอกมา หลังจากที่ตกลงราคากันแล้วช่างเขียนป้ายคนนั้นก็ขึ้นไปอยู่บนนั่งร้านที่เขาต่อขึ้น ขณะที่กำลังจะลงมือเขียนสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นช่างเขียนป้ายคนนั้นพลัดตกลงมาจากนั่งร้านโอ้ย เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนปรากฏขาขวาหักกระดูกหลังเดาะโชคดีที่ไม่ถึงกับพิการ เสี่ยวิบูลย์ต้องไปจ้างช่างเขียนป้ายคนใหม่มาเขียนแทนแต่เหตุการณ์แบบเดิมก็เกิดขึ้นอีก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่าอู่นั่นคงมีอะไรสักอย่างเพราะก่อนที่ผมจะพลัดตกลงมาผมรู้สึกเหมือนมีมือของใครสักคนมาผลักผมอย่างนั้นแหละ มันอาจจะมีจริงอย่างที่เขาว่านะเสี่ยช่างเขียนคนก่อนก็พูดแบบนี้เหมือนกัน เหลวไหล เสี่ยจะให้ผมไปตามช่างมาเขียนใหม่หรือเปล่า ไม่ต้องวันนี้เสียเลิกหมดแล้วพรุ่งนี้อัวจะพามาเอง เออคืนนี้เองมานอนเฝ้าอู่ด้วยนะ คืนนั้นนายแสวงหอบเสื่อกับหมอนมานอนอยู่ที่อู่ตามคำสั่งของเสี่ยวิบูลย์ คืนให้มานอนทุกวันคงแย่แน่เลย อากาศคืนนั้นร้อนอบอ้าวอีกทั้งยุงก็ชุมนายแสวงนอนไม่หลับจึงลุกมาเดินเล่น โอ้ยร้อนจริงๆพับผ่า เขารู้สึกว่าบรรยากาศภายในอู่ขณะนั้นมันช่างเงียบเชียบวังเวงยังไงพิกล บรรยากาศไม่เข้าท่าเลย ลางสังหรณ์บางอย่างบอกให้เขารู้ว่าภายในอู่มิได้มีเขาแต่เพียงลำพัง มันเหมือนกับมีใครสักคนอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลา มันใกล้เสียจนเขาแน่ใจว่าได้ยินแม้กระทั่งลมหายใจของใครคนนั้น มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ เขาค่อยๆเหลียวซ้ายแลขวามองไปรอบๆและแล้วเขาก็ต้องเสียววาบไปถึงกระดูกไขสันหลัง นั่นใครเข้ามาในอู่นี้ทำไมอ่ะ ฉันเอง เสียงนั้นเยือกเย็นฟังแล้วน่าขนลุก เมื่อนายแสวงมองเห็นใบหน้าแขกผู้มาในยามวิกาลถนัด เขาถึงกับชาดิกไปทั้งตัว ช่างแก้ว เอออย่าเข้ามาฉันกลัวแล้วอโหสิให้ฉันเถอะฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่าช่างจริงๆเสี่ยเขาบังคับให้ฉันทำอย่า อย่า ด้วยความกลัวที่แล่นเข้าจับขั้วหัวใจนายแสวงถึงกับช็อกแน่นิ่งไป มารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าตัวเองมาอยู่ในห้องขังบนสถานีตำรวจ เฮ้ยหมวดจับผมมาขังทำไม คุณถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเมื่อคืนคุณสารภาพกับผมเอง อะไรนะ เมื่อคืนผมไปอู่กะว่าจะหาหลักฐานเพิ่มเติม ไม่นึกเลยว่าจะโชคดีได้ยินคำสารภาพจากปากของคุณ ผมอัดเทปไว้แล้วด้วยคุณอยากฟังไหมล่ะ เสียดายเสี่ยวิบูลย์เจ้านายคุณไหวตัวทันหลบหนีไปเสียก่อน ตอนนี้ผมไปตั้งด่านสกัดไว้แล้วไปไม่รอดหรอก สารวัตรครับ มีอะไรเหรอ มีรายงานว่าเสียวิบูลย์ขับรถฝ่าด่านเสียหลักแหกโค้งตกเหวร่างเละไปแล้วครับเออกรรมตามสนองพอเสียวิบูลย์ตายไปอู่ช่างแก้วก็ต้องปิดกิจการลงคนแถวนั้นเล่ากันว่า มีเสี่ยหลายรายมาซื้ออู่แห่งนั้นเพื่อเปิดกิจการต่อแต่ก็ต้องมามีอันเป็นไปต่างๆนานาบ้างก็ล้มป่วยบ้างก็ขับรถไปคว่ำแขนขาหักจนทุกคนลงความเห็นว่าอู่นี้มีอาถรรพ์ไม่มีใครกล้าไปทำอะไรต้องปล่อยให้รกร้างอยู่เช่นนั้นเรื่อยมา เรื่องเหยื่อกรรม โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา บังออนผมเสียใจจริงๆ ผมพบว่าเราสองคนเข้ากันไม่ได้เลย เสกสรรคะ อย่าทิ้งฉันไปนะคะฉันรักคุณที่สุด ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่เถียงไม่ว่าอะไรคุณแล้ว อย่าเลย เราสองคนเลิกกันซะดีกว่า ผมไม่อยากรำคาญในเรื่องระหว่างเราสองคนอีก ขอให้มันจบเกมสักที อย่าทิ้งฉันนะคะอย่าทิ้งฉันเลยเสกสรรสงสารเมียบ้าง เฮ้ยบังออนเธออย่าพูดแบบนี้นะใครเป็นผัวคุณน่ะเพ้อเจ้อใหญ่แล้ว หน่อยยังไม่ยอมรับฉันเป็นเมียอีกเหรอฉันจะเอาเรื่องของเราไปบอกรสลิน ดูซิว่ารสลินจะสนใจกับคุณอีกหรือไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆสิบังออนอย่าทำอย่างนั้นนะ เออตกลง ผมไม่เลิกกับบังออนก็ได้ ผมจะตามใจบังออนทุกอย่าง บังออนอย่าไปบอกใครนะ เสกสรรคะ คุณก็รู้ว่าฉันรักคุณมากคุณอย่าทิ้งฉันไปนะคะ เออตกลงจ้ะบังออน หลายวันต่อมา เออบังออนจ๊ะ ผมจะไปต่างจังหวัดอีกสองสามวันจะกลับนะ รักษาตัวให้ดีนะจ๊ะบังออน เสกสรรคะคุณจะเลิกกับแม่รสลินได้ไหมคะ ฉันทนไม่ได้ที่ผัวตัวเองไปเดินควงกับสาวอื่นนะ ผมรู้ว่าบังออนรักผมมาก ตกลง กลับมากรุงเทพเมื่อไหร่ ผมจะเลิกยุ่งกับรสลินทันที ที่ชายทะเลพัทยา เสกสรรคะ รถมีความสุขจังเลยค่ะ เด็กโง่แค่เนี้ยยังไม่ได้เรียกว่าความสุขหรอก เรายังไม่ได้แต่งงานกัน ผมยังไม่มีความสุขเลย แต่งงาน มันไม่ยากเลยนี่คะเราสองคนก็เป็นสามีภรรยากันแล้วถ้าคุณกล้าไปขอคุณพ่อท่านต้องยอมแน่ กลับไปกรุงเทพ คุณไปขอรถกับคุณพ่อเลยนะคะ เออแต่ผมไม่กล้านี่นา หรือคุณไม่รักรถ เสกสรรคะ ถ้ารักรถ ก็เชื่อรถเถอะนะคะ เออตกลงครับ ผมจะไปขอคุณทันทีเมื่อกลับถึงกรุงเทพ แหม รถรักคุณที่สุดเลย ระหว่างนั้นที่กรุงเทพในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ขณะที่บังออนแฟนสาวที่เสกสรรกำลังเขี่ยทิ้งเดินกลับบ้าน ช่วยพี่ด้วยน้องสาวจ๋า ใครกันน่ะ บังออนจ๋าพี่รอบังออนมาสามวันแล้วนะทวีทำไมพูดแบบนี้ มาเป็นเมียพี่เถอะบังออนพี่หลงรักบังออนจังอย่าทวี เฮ้ยอย่าแหกปาก เฮ้ บังออนไม่มีสิทธิ์ที่จะขัดขืนเจ้าทวีมนุษย์บ้ากามได้อีกต่อไปเธอหมดอิสรภาพ ฮะอย่าอย่า เสกสรรและรสลินเดินทางกลับเข้ากรุงเทพในเวลาต่อมา ถึงกรุงเทพแล้วรถตื่นเถอะ หนังสือพิมพ์ครับน้องเอาหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง มนุษย์บ้ากาม ฆ่าข่มขืนโหด ฆาตกรทิ้งศพไว้ข้างทาง ผู้ตายชื่อบังออนสินแสงนักศึกษาสาว ไม่น่าเลยนะคะ บังออนตายอย่างน่าสงสารจริงๆอ่ะโถ่เอ้ย บังออนเป็นเพื่อนที่ดีของฉันคนเดียว ไม่น่าอายุสั้นเลย แต่ทำไมทางตำรวจถึงได้ตามตัวคุณล่ะคะ ก็ผมเป็นญาติห่างๆของบังออนนะสิ เขาสงสัยว่าผมพัวพันด้วยเนี่ย ใช่ก็อาจเห็นว่าคุณหายตัวไป คุณจะไปฆ่าเธอทำไมผู้ตำรวจเนี่ยพิลึก เสกสรรคะแล้วว่าเขาเพียงอยากสืบสวนคดีให้กระจ่าง ยังไงคุณไปมอบตัวดีกว่ารถจะไปเป็นพยานให้คุณเอง ตกลง ผมจะไปมอบตัวกับตำรวจเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ที่สถานีตำรวจ ผมเสกสรรสัตยาพรครับ ผมมามอบตัวสู้คดีฆ่าข่มขืน พวกเราเพียงแต่สงสัยคุณเท่านั้นครับคุณเสกสรร ในเมื่อคุณมีหลักฐานว่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพในวันนั้นเราก็เชื่อว่าคุณบริสุทธิ์ต้องขอบคุณคุณมากที่ให้ความร่วมมือ และถ้าเรามีปัญหาอะไรอีกก็ต้องขอรบกวนคุณอีกครั้ง ไม่เป็นไรครับคุณตำรวจ เมื่อคดีไม่พัวพันเสกสรรเขาจึงรีบไปขอแต่งงานกับรสรินทันที ถ้าลูกสองคนรักกันจริงพ่อก็ไม่ห้ามหรอก ขอบคุณคุณพ่อมากครับ ผมจะดีกับรสรินให้มากครับ ดังนั้นทั้งสองก็เข้าพิธีวิวาห์อย่างสมเกียรติ หลังจากนั้นอีกสามเดือน อย่าอย่าบังออน อย่าอย่าฆ่าฉันอย่าบังออนอย่าฉันไม่ได้ฆ่าเธออย่าอย่าฆ่าฉันคุณเป็นอะไรไปเหรอคะใครจะฆ่าคุณบอกมาสิคะ คุณเรียกชื่อบังออนทำไมอ่ะ ฉันเห็นคุณละเมอแบบนี้หลายครั้งแล้วมันเรื่องอะไรเหรอคะคุณบอกฉันหน่อยสิคะ วุ่นวายน่า ผมฝันร้ายเท่านั้นแหละ ทำไมวุ่นวายไปได้ รสรินก็เก็บความสงสัยในเรื่องนี้ไว้เต็มอก เธอจึงคอยติดตามเสกสรรตลอดเวลาและในเย็นวันหนึ่ง เธอพบเห็นเสกสรรไปพบชายแปลกหน้าในคอฟฟี่ช็อปแห่งหนึ่ง ชายคนนั้นที่แท้ก็คือทวีนั่นเอง เสกสรรกำลังให้เงินมัน มันเป็นเงินจำนวนมาก เมื่อเสกสรรคล้อยหลังเธอจึงสะกดรอยตามชายคนนั้นไปมันเป็นใครกันนะ ขณะที่รสรินเดินตามไปนั้น เอ๊ะหายไปทางไหนอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่หยกๆนี่ ทันใดนั้นโอ้ย อาหารอันโอชะของข้า <laughs> อยู่ดีๆไม่ว่าดีมาเดินตามหลังข้า รสลินหายไปหลายวันจนกระทั่งหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าว รสลิน รสลินไม่ใช่เธอ เมื่อรู้ข่าวรสลินเสกสรรก็ตกใจส่งเสียงร้องอย่างบ้าคลั่ง ต้องไม่ใช่รสลินไม่ใช่รสลินโธ่ รสลินใครฆ่าเธอใคร และในวันหนึ่งนายทวีก็ได้มาหาเสกสรรอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอเงิน โธ่เงินที่ขอไปวันนั้นนะมันตกน้ำหายไปหมด คือวันนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ๆก็เดินเข้าปากเสือ ผมก็เลยจับไปฟาดซะเรียบร้อย มันก็แม่บางออนที่ลูกพี่เคยให้ผมไปจัดการน่ะไงแม่ แต่แม่เนี่ยแจ๋วกว่า เสร็จแล้วเงินก็ตกน้ำหายไปทั้งปึกเลยอ่ะ โอ้พูดแล้วยังเสียดายไม่หายไม่น่าจะฆ่านางฟ้าคนนั้นเลย อย่าเอามาให้ลูกพี่เชยชมบ้าง ฮะ แกนี่เองอ่ะ มึงฆ่าเมียกูทำไมไอ้ทวี เอ้าคุณสั่งให้ผมฆ่าไอ้บางออนเองผมฆ่าให้ยังจะมาด่าอีก ใช่กูสั่งให้มึงฆ่าบางออนแต่ไม่ได้ให้มึงฆ่ารสลินนี่ ฮะ อ่ะอีนั่นก็เป็นเมียมึงเหรอเฮ้ย มึงฆ่ารสลินทำไมเอารสลินคืนมาเอาเธอคืนมาพูดไม่รู้เรื่องตายซะเถอะวะ อ๋อ เสกสรรถูกทวีฆ่าตาย จบสิ้นความชั่วของเขาที่ก่อขึ้นกับบางออนส่วนทวีฆาตกรบ้ากามได้ก่อคดีอีกหลายคดีจนในที่สุดก็ถูกตำรวจจับตายชดใช้หนี้เวร ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ